รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รมระทมสิ้นดี ทีวีไม่มี สดใส วอนพ่อปู่ศรีสุโธ ที่ศักดิ์สิทธิ์ จอมนาคาผู้ ทรงฤทธิ์ เมตตา นำกาย
ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ท่าน ลานบุญลานธรรมแห่งวัดคลองกระพัวบอกเสื้อวัดจงมา
สังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชาปถัมภ์ได้
สถิตประดิษฐานอยู่วัดคลองกระพัวแห่งนี้ ได้เริ่มพิธีแล้ว
ปฏิภาณนคสุวรรณโสมโน สี่พระครูสุวรรณนันทโกวิท รองเจ้าคณะอำเภอวิชัย
ขอเจริญพรกับบรรดาญาติโยมสาธุชน ผู้มีความศรัทธา เกี่ยวกับองค์พ่อปู่เวทองค์พ่อปู่พญานาค ทางวัดคลองกระพัว ตำบลบางเคินอำเภอพิชัยได้ในวาระ ในวันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบนี้ก็เรียกว่าเป็นวาระพิเศษที่ทางวัดคลองกระพัว ได้จัดสร้างได้จัดทำได้จัดมหาพุทธาภิเษกขององค์พ่อปู่เวทรุ่นองค์เทพประดานทรัพย์และก็รุ่นเจริญลาภเจริญยศเนาะก็ได้นิมนต์เกจิกตาจารย์ได้มาร่วมในการอธิษฐานจิตเนาะในการสร้างวัตถุมงคลเพื่อสมทบทุนในการก่อร่างสร้างองค์พ่อเวทให้มีความเร็วเสร็จเนาะเพื่อแก่เร็วเสร็จในทางวัดคลองกระพวนนั่นเองจึงได้นิมนต์เกจิอาจารย์จำนวนสิบรูปสิบคณาจารย์ด้วยกันที่มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่ เป็นมหาพุทธาภิเษกนั่นเองวาระที่สองก็ได้ฐานจิตเป็นเที่ยวร้อยแล้วในการปลุกเสกวัตถุมงคลเนาะในการวัตถุมงคลในวัดคลองกระพัววัตถุประสงค์ในการก่อร่างสร้างเอาไว้เพื่อจะนำทุนทรัพย์ปัจจุปัจจัยในรายได้ทั้งหมดนี้มาร่วมในการบูรณะปฏิสองในวัดวาอารามและในหมู่บ้านและโรงเรียนให้มีความเจริญรุ่งเรืองเนาะให้เจริญเพราะว่าทางวัดคลองกระพัวยังขาดปัจจุปัจจัยในการก่อร่างสร้างไว้เพราะว่าทางวัดคลองพัวยังมีถาวรวัตถุที่ยังชำรุดทรุดโทรมอีกเยอะได้ก่อก่อร่างจึงปรึกษากับคณะกรรมการผู้นำและปีเอาปีนี้ได้ความเมตตาจาก ดรมานัสโนนตเนาะได้มาทำการเรียกว่าเป็นประธานจุดเทียบตุนชัยในการปลุกเสกวัตถุมงคลนั่นเองแล้วก็มีเกจิอาจารย์จำนวนสิบรูปสิบองค์ที่ร่วมประธานจิตในการแผ่พลังจิตในการปลุกเสกวัตถุมงคลเรียกว่ารุ่นองค์เทพบันดาลทรัพย์และก็รุ่นเขาเรียกว่าเจริญลาภเจริญยศในวัดคลองกระพัวทุกรุ่นทุกองค์นี้มีบล็อกเนาะแล้วก็ได้ มีโค้ดมีบล็อกแล้วก็ได้ทำลายบล็อกแล้วหลังจากสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็บล็อกนี้ทำลายแล้วไม่สามารถจะนำมาสร้างได้อีกเนาะอีกก็บอกว่าเป็นวาระพิเศษเป็นวาระใหญ่เป็นเกจิอาจารย์ทั้งหมดตามสิบเจ็ดรูปเรียกว่าเป็นการปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่ครั้งยิ่งใหญ่ก็เป็นมหาพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในวัดคลองพัวที่ได้จัดตั้งจัดทำไว้เนาะก็ขอเชิญเชิญเจริญพรบุคคลใดก็ตามที่อยากจะได้วัตถุมงคลดีวัตถุประสงค์เด่นเนาะก็มาเชิญเชิญเจริญพรที่วัดคลองกระพัวเนาะก็สามารถจับจองได้ที่วัดคลองพัวที่เดียวเนาะที่เดียวนั่นเองบุญใดที่ญาติโยมได้ร่วมทำร่วมสร้างร่วมก่อนี้ขอเป็นกำลังเป็นภาวะปัจจุปัจจัยปกป้องคุ้มครองให้แก่ญาติโยมนี้ให้ปราศจากทุกข์ให้ปราศจากโศกให้ปราศจากโรคให้ปราศจากภัยมีความเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุสาธุสาธุ